สำหรับใครที่ชอบโมเดล figure อนิเมะอย่าลืมกดติดตามเปิ้ลอาร์ตสตูดิโอและพบกันกับกิจกรรมมากมายกับการประมูล แล้วเจอกันใน TikTok เปิ้ลอาร์ตสตูดิโอขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเปิ้ลอาร์ตครับพบเกมที่มีชื่อว่า OMG 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้พบกันมาเนิ่นนานนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะมาคว้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไทยกัน แล้วมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหม แต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ let's go โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเติมโค้ดก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นของที่เติมโค้ดเข้ามานะครับ แล้วก็ของแจกเซิร์ฟนี้นะครับ บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่แจกของเยอะมากครับ แจกทั้ง flare ทองเข้ม flare แดงแล้วก็ flare ส้มไม่แน่ใจไม่แจกครับ แจก flare ทอง flare ทองเข้ม flare ทอง แล้วก็ flare แดง ชุดแฟชั่นตัวหลังครับ ซึ่งบอกเลยว่าเริ่มต้นมาเนี่ยพลังเราจะเยอะมากครับ น่าจะถึงล้านกว่าเลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็ของที่มีมาด้วยก็คืออาวุธ 19 4 ชิ้นครับ บอกเลยว่าเยอะมากครับ แล้วก็ของจิปาถะทั่วไปนะครับ แล้วก็เปิด ตัวเปิด ต่างๆนะครับผม ดูกันได้เลยครับ เยอะมากนะครับ โอ้โห ดูกันแบบไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ โอเคครับ เรามารับมาเลยดีกว่า เอาละครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสุ่มของกันว่าเราจะได้อาวุธ 19 เพิ่มอีกสักชิ้นไหม เพราะว่าการที่เราจะรี ID หาเนี่ยก็คือว่าเราจะหาไอเทม 19 เนี่ยครับ มาครับ มาดูกันว่าผมจะได้ไหมนะ ป๊าบดูกันรอบแรกก็เกลือไปครับ 100 กล่องหายไปพริบตา <laughs> อย่างไว โอเคครับ มาแล้ว 1 ชิ้น แต่นี่ไม่ใช่ระดับ 19 นะ ก็ข้ามไปนะผมโอเคครับ 100 กล่องหายไปในพริบตา <laughs> โอเค ต่อไปมาแล้วผมอันนี้หมวก 18 ยังได้ใช้อยู่นะครับ ถือว่าดี มาแล้วนี่นะครับสร้อยกระดิ่งลมมังกรนะครับ แล้วก็เสื้อ 18 อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้สร้อยนะระดับ 19 เสื้อระดับ 18 ถือว่าได้ใช้งานนะครับ ยาวๆเลยนะผม มาครับอีก 80 กล่องปุ๊บ ไปแล้วครับ 80 กล่องไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แล้วก็ของที่ได้มาจากโค้ดก็มีประมาณนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเทพแดงนะครับผม ตัวระดับ 10 12 16 นะครับผมมีทั้งหมดเลยนะครับทำให้เราต้นเกมเนี่ยเราสามารถเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเนี่ยคนเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็พอดีแล้วผมจะได้มางัดกับเขาพอดี ได้เวลาสนุกแล้วครับผม แล้วก็ตัวที่ผมจะใช้แบกต้นเกมนะครับก็น่าจะเป็นซุนเซ็กอีกเช่นเคยนะเพื่อทำให้เรามีประสิทธิภาพในการฟาร์มที่ไวที่สุดนั่นเองครับ โอเคครับผมมาผสมกันเลยปั๊บมาแล้วครับซูนเซ็กของเราครับสุดหล่อสุดเสียวครับที่เธอเหลียวคงไม่เหลียวมองเฮ้ยอะไรครับเนี่ยมาครับผมจัดวางลงไปแทนไอ้ตัวนี้เลยกิกกี้ตัวนี้ปั๊บ เนี่ยบอกเลยครับได้เวลาหวานเจี๊ยบแล้วก็ไอเกมเนี้ยเราต้องดูการจับคู่ด้วยนะมันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ HP แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ damage นะผมซึ่งเราต้องไปหาตัวมาลงพร้อมกันโอเคเดี๋ยวเราไปหาไต้เกียวกันครับผมก็คือเป็นตัวหนึ่งที่สามารถ combo กับซุนเซ็กได้เองคือเป็นตัวเร่งเกรดนะตัว support นะผมของในตัวเราค่อนข้างมีเยอะนะต้นเกมเดี๋ยวเราต้องค่อยๆหาไปทีนิดทีนิดครับโอเคครับตอนนี้ผมเจอกล่องคุณภาพระดับ10ไปเรียบร้อยครับแล้วเราก็ต้องเลื่อนหากันเลยมาแล้วครับผมไต้เกียว1ตัวปั๊บยืนยันมาตัวนี้เป็น combo ต้นเกมนะผมแนะนำให้ทุกคนเล่นตามได้เลยนะผมมันสามารถทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับผมส่วนตัวผมมองแล้วว่ามันคุ้มค่าครับสายฟรีสามารถเล่นได้ยาวๆด้วยนะแบบว่าไม่ท้อแบบว่าเอ้ยลงด่านไม่ผ่านเลยว่ะนี่ครับไต้เกียวเป็นตัวเร่งเกียรติให้กับซุนเซ็กนะครับซุนเซ็กก็มีคุณสมบัติดูดเลือดนั่นเองนะครับทำให้เราฟาร์มด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคผมเรามาดูกิจกรรมการเปิดเซิร์ฟกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะผมก็จะมีลงชื่อรับนะแต่ว่าผมจะยังไม่รับนะครับเราต้องเป็น VIP 1ก่อนนะเราถึงจะได้แบบพลังงานคูณเป็น2เท่านั่นเองนะผมแล้วก็มีรับสมัครคนเก่งก็คือเหมือนเปิดกาชาครบ200ครั้งได้กล่องแดงนะครับกองทุนก็ต้นเกมถือว่าโอเคนะผมเอามาใช้งานก่อนได้นะผมโอเคครับตอนนี้เราก็รับของในเซิร์ฟกันไปก่อนนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการแจกพลังงานทุกๆเที่ยงกลางวันแล้วก็เย็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นถุงยนต์เปานะเหมือนแพ็ครายวันนั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราจัด2แพ็คนี้กันก่อนเลย โอเคครับผมหลังจากที่จัดแพ็คทั้ง2เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ได้เวลาที่เราต้องไปฟาร์มสักทีนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมจัดตำแหน่งวางขุนพลให้ดีนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และแล้วเราก็ผ่านบทที่2นะครับผมหลังจากการฟาร์มที่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกลับไปรับของเลยนะครับผมถ้าเรากลับมารับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบอกเลยใช้เวลานานมากแล้วผมแนะนำเลยให้รับก่อนนะครับ แล้วก็มารับหอแพ็คเลเวลครับผมบอกเลยว่ายิ่งเลเวลเยอะยิ่งได้ของเยอะนะครับผม โอเคผมพอเราผ่านมาถึงด่านหนึ่งเนี่ยลังโจรมันก็จะเปิดนะครับซึ่งลังโจรเนี่ยก็มีส่วนช่วยในเลเวลช่วงต้นเกมเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็การบวกของการอัปเกรดแล้วก็เงินนะครับที่เราจะได้มาถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็ต้นเกมเนี่ยเลเวลเราจะขึ้นค่อนข้างที่จะไวนะครับผมทุกๆ2เลเวลเนี่ยเราจะมารับของกันนะผมมาลังโจรกันแล้วก็มาตอบคำถามในนี้นะก็จะได้ทองฟรี50ทองนะผมซึ่งบอกเลยว่า โอเคในระดับหนึ่งเลยนะยิ่งเราฟาร์มเยอะยิ่งได้ของเยอะนะครับผมแต่ก็เราก็ต้องฟาร์มด่านเนี้ยนะพอทุกๆ2เลเวลปุ๊บแล้วก็ค่อยมากดรับทีเดียวนะครับมากดทีเดียวมันก็ได้พลังงานเป็น40อะไรเงี้ยพอคือผ่าน1เวลปุ๊บก็ได้พลังงานเพิ่ม20พลังงานเพราะว่าลังจูเนี่ยพลังงานมันจะ max ที่50นะไม่เหมือนพลังงานของ dungeon ทั่วไปที่เราเล่นนะผมอันนี้ก็พอเวล10ปุ๊บเนี่ยมันสามารถกดอัปเกรดครั้งเดียวได้นะครับก็คือไม่ต้องมาเสียเวลาไล่คลิก แบบที่ล่างที่นานนะผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะปลดล็อกความเร็วคูณ10นะผมแต่ว่าผมว่าคูณ6ก็ไวแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวพอหลังๆพอผ่านด่านมาเริ่มนานเข้านานเข้าก็ค่อยใช้คูณ10ก็ได้ครับ ตอนนี้เนี่ยพอเราเวล10เนี่ยเราก็มาอัปเกรดตัวละครให้เราพร้อมที่จะลุยด่านกันยาวๆต่อไปนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครหลักเราก็สำคัญนะใช้ยืนแทงในช่วงต้นเกมได้นะครับแล้วก็ ใต้เกียวก็เช่นกันนะพวกแบบเร่งเกรดด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ ยืนนานยิ่งยืนนานยิ่งทำให้ซูเซ็กเราเก่งอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเลยเนี่ยคือระบบการอัพ stat ตัวหลักนะครับผมซึ่ง stat ตัวหลักเนี่ยมันจะบวกให้ทั้งทีมด้วยนะก็นะครับตัวละครบวก20แต้มก็คือไอหินพวกนี้หาได้จากการผ่านด่านนั่นเองนะครับบท1ต่อ1ก้อนนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มยาวๆเลยนะครับผม โอเคครับผมพอผ่านบทหนึ่งไปได้เนี่ยมันจะปลดสนามประลองนะก็คือ PVP นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเปิดมาแบบที่ 12,251 นะก็ค่อยๆไต่ไปครับไม่นานเนาะเพราะว่ายิ่งไต่สูงทองที่จะได้ก็ค่อนข้างที่เยอะนั่นเองนะครับ แต่ผมแนะนำเลยครับว่าไม่ต้องรีบไต่ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันก่อนให้ของเราแน่นๆพอของเราแน่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาไต่ทีเดียวเราจะได้แบบว่าเราจะต้องไม่ต้องแพ้นะครับก็คือแบบทีเดียวเลยอย่างเงี้ยได้ของแบบทีเดียวรวดเดียวนะครับผมโอเคครับผมก็ห้ามเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มด่านกันต่อเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับผมทุกๆเลเวล2นะครับเมื่อคือการอัพเลเวล2ครั้งเนี่ยเราก็จะมาหลังโจรนั่นเองนะครับซึ่งพลังงานที่เราได้มาก็ถือว่าคุ้มค่านะเนี่ยครับมันจะทำให้เราได้ทรัพยากรที่ดีนะแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ ที่สามารถนำมาย่อยทิ้งได้แล้วก็ไปซื้ออื่นนะผมถือว่าคุ้มค่านะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาอัพตัวละครกันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับผม โอเคครับผมหลังจากผ่านมาระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะสอนในการผสมเครื่องประดับนั่นเองนะครับซึ่งเครื่องประดับเนี่ยมีส่วนสำคัญในช่วงต้นเกมเป็นอย่างมากนะครับซึ่งถ้าเราเล่นด่านดังโจรเนี่ยไอเศษเครื่องประดับมันก็จะ drop ลงมาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเอาขั้นสีฟ้าขั้นสีเขียวเนี่ยไปผสมเพื่ออัพขั้นต่อๆไปได้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะเกมนี้ ของที่ได้ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่โอ้คุ้มค่านะครับผมต้นเกมถึงได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นการจับคู่ พวกเครื่องประดับทั้งหลายนะครับก็ทำให้เราแบบมีเปอร์เซ็นต์ damage คล้ายๆการจับคู่ทั่วๆไปนะผมแล้วก็เราก็มาเลือกกันในกระเป๋ากันนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มีไง ปั๊บโอเคได้มาละปั๊บโอเคเลือกต่อ ซึ่งอันนี้เป็นกล่องที่แจกนะกล่องโค้ดนะเพราะว่าตอนนี้ยังเติมไม่เยอะเท่าไหร่นะผมเติมซื้อแค่แพ็ครายเดือนเท่านั้นเองนะผมโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในใต้คลิปชั่นผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะคอมเมนต์ให้ด้วยเผื่อใครไม่เห็นนะครับ นี่ครับพอเรา เอายุทธันที่บวก ติดกับตัวละครเนี่ยมันจะบวกเปอร์เซ็นต์จับคู่เห็นไหมเห็นไหมแบบเมื่อกี้เป็นบวก 20% อะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะต้นเกมเนี่ยผมแนะนำเลยต้องมีครับทุกคน โอเคครับผมต่อจากนี้ก็จะเป็นการลุยด่านยาวๆของผมนั่นเองนะครับก็สามารถรับฟังรับชมดูได้แบบเพลินๆเลยนะครับก็ผมทำคลิปเนี่ยก็คือผมเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มาอัดเพิ่มเสียงใส่เสียงทีหลังนะครับซึ่งเอาจริงๆเลยผมไม่สามารถที่อัดเสียงไปด้วยเล่นไปด้วยได้เพราะว่า คลิปค่อนข้างที่จะนานนะครับแล้วก็ช่วงต้นเกมเนี่ยมีอะไรให้ทำค่อนข้างที่จะโอ้ต้องบอกเลยว่าเยอะมากนะครับแล้วก็หลังวันที่7ยิ่งเยอะกว่าเดิมนะครับซึ่งตอนนี้ผมอัดอยู่ณเวลานี้นะก็คือผมเล่นไปค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะผมก็เลย <laughs> มาอัดย้อนหลังเอานะผมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เดี๋ยวจะพากเสียงให้แล้วก็ดูเอานะเพื่อจะได้ไม่เบื่อนะผม คือเราจะเล่นผ่านด่านเป็นบทเป็นบทไปนะผมแล้วก็เก็บมาเก็บเนี่ยครับมันจะวนลูปกันเนี่ยในเนี่ยสักพักหนึ่งเลยนะเพราะว่าช่วงต้นเกมนะเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือเนี่ยเห็นไหมพอเราฟาร์มเสร็จอันนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหมฟาร์มเสร็จปุ๊บก็ได้มาอีกอันนี้บทหอคอยขังมานี่คือคล้ายๆเป็นแบบหอคอยไต่ชั้นในเกมทั่วไปนั่นแหละนะก็คือ ยิ่งหอคอยสูงก็ ยิ่งได้ของเยอะนะฮะเป็นเรื่องปกติเนาะยิ่งชั้นสูงก็ได้ยิ่งเยอะนะแล้วก็พอหลังเลเวลเราแบบเยอะๆหรือว่า VIP เราเยอะเนี่ยเราสามารถ reset ได้2ครั้ง3ครั้งอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับทำให้เราได้ของเดิมจากหอคอยเนี่ยซ้ำๆนะนี่คือข้อดีของเกมนี้เลยได้ทุกๆวันนะผม แล้วก็เซิร์ฟไทยเราอ่ะเป็นเซิร์ฟที่แจกค่อนข้างที่เยอะที่สุดนะในบรรดาเซิร์ฟทั้งหมดเลยถ้าที่ผมเล่นมานะเซิร์ฟจีนนี่ไม่แจกอะไรสักอย่างนะผม <laughs> บอกเลยเข้าไปตัวเปล่าเหมือนเซงเกงในตัวเดียวไปสู้สนามรบอะไรประมาณนั้นเลยนะแล้วก็เซิร์ฟเวียดนามนี่ก็แจกแต่ว่าก็พอได้อยู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าเซิร์ฟไทยนะเซิร์ฟไทยนี่ถือว่า the best ที่สุดแล้วเพราะคนไทยเรามันก็ต้องชอบอะไรที่แบบ ของแจกเยอะว่าสายฟรีค่อนข้างที่เยอะนะครับผมส่วนผมเนี่ยต้องเติมอยู่แล้วครับเพราะว่าอันดับหนึ่งอ่ะก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ต้องใช้ทรัพยากร พอสมควรเลยอาจจะต้องกินน้ำมาไปตลอด30ปีเฮ้ยขนาดนั้นเลยนะพี่30 ปีอะไรไง อันนี้ต้องอัปเกรดไปเรื่อยนะครับผมปึ๊บถ้าบวก10เนี่ยถ้า2ชิ้นอ่ะมันจะบวกค่าความสัมพันธ์บวก1เป็นระดับ2ระดับ3นี่ว่าไปนะคือ stack อะไรจะบวกทั้งตัวเลยเว้ยแต่ว่าบวกไม่เยอะนะบวกเทียนิดเทียหน่อยเงี้ยยิ่งเวลเยอะก็ยิ่งบวกเยอะขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ ปั๊บตอนนี้ก็ต้องฟาร์มวนฟาร์มไปเรื่อยๆนะผม แล้วก็ทุกๆเลเวล2เลเวลก็ไปลังโจรเหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับผมโอเคครับบทที่12เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหไปเป็นไงผมฟาร์มไว้ไหม เนี่ยตัดต่อให้ทุกคนได้มาดูกันเลยนะ ปั๊บปั๊บรับของไปปึ๊บ ไปบทต่อไปปึ๊บบทที่13ครับผม ปึ๊บลุยกันเลยครับบทที่13ปั๊บปึ๊บตึ๊บมาแล้วครับอันนี้จอมาริโป้นะครับบทที่13ปั๊บเนี่ยครับตัวที่มันบุกโลกสามก๊กของเรานั่นเองนะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมว่าโมเดลเขาค่อนข้างที่จะเท่นะผมอ้าวกลายเป็นริโป้เฉยเลยอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยครับบทที่14 Mission Complete โอเคครับผมไปรับของกันต่อนะผม การรับของเนี่ยอย่างที่บอกนะผมเล่นเสร็จปุ๊บรับทันทีนะผมถ้าเรากลับมารับทีหลังเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับผมว่าเสียเวลาสุดๆครับ <laughs> บทที่15ครับ Mission Complete เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็รับของนะผม ตอนนี้ก็จะเป็นการฟาร์มรวมๆผมครับเป็นไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆเนี่ยอันนี้เล่นในมือถือนะครับก็เลย อาจจะเห็นแถบด้านล่างเนาะแถบสีขาวก็คือเป็นเล่นในโฟน อัดหน้าจอมาแล้วก็เอามาลงในคอมอีกทีนึงนะผมให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าผมก็อยากดูวิวัฒนาการของผมเองด้วยแหละ เหมือนทำคลิปเป็นแบบ High Story ของผมเองอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอ่ะ ปึ๊บเรียบร้อยครับบทที่17รับของต่อนะผมปั๊บปั๊บ ปั๊บ แต่อย่างที่บอกนะครับเซิร์ฟนี้คือดีมากเลยผมจะบอกว่าเซิร์ฟอะไรนะ474หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะผมโอเคมาลังโจรกันต่อนะปั๊บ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 ใส่ปุ๊บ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 อะไรครับนี่ <laughs> อย่างไวเลยใช่ไหมเนี่ยดูครับเพลินๆนะผมปุ๊บ อันนี้เทคนิคผมคือตัดก่อนแล้วก็ค่อยมาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะก็อาจจะไม่พากย์อาจจะไม่ตรงกับภาพสักเท่าไหร่นะเรียบร้อยบทที่18นะโอเครับของกันต่อนะผม ปึ๊บ ซึ่งกว่าผมจะมาถึงระดับนี้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาโอ้หลายชั่วโมงอยู่นะแต่อันนี้คือตัดมาให้ละสั้นๆนะครับผมสรุปใจความให้นะผมเรียบร้อยครับบทที่19อย่างไวนะครับผม นึกว่าโปร <laughs> แต่จริงๆอ่ะไม่ได้โปรหรอก อยากให้ทุกคนได้ดูนะผมเรียบร้อยนะผมแล้วผมก็รับชุดแฟชั่นสีทองมาด้วยนะเพื่อทำให้ พลังเราเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็อย่างที่สำคัญที่สุดนะครับรอบรู้แฟชั่นนะผมก็ถ้าสมมติว่าเราใส่เนี่ยปุ๊บเราได้พลังป้องกันมาฟรีๆเลยนะทั้งทีมนะผมเห็นไหมเป็นบวกค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมยิ่งแฟชั่นเยอะยิ่งพลังเยอะนะเกมนี้คือสายเติมถึงจะโหดนะผมแต่ว่าสายฟรีสามารถเล่นได้นะสายฟรีก็โหดเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเองครับอาจจะไม่หน่อยอาจจะเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าใครเล่นระดับ12หรือว่า12พิเศษเงี้ยก็อาจจะไวอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแดงอย่างที่ผมเล่นเนี่ยก็คือช้า ผมลืมบอกสิ่งสำคัญไปเลยเนาะดูมาตั้งนานก็คือทีมที่ผมจะเล่นเนี่ยค่อนข้างเป็นทีมที่ต้องใช้เงินพอสมควรนะทีมแบบ tier god เลยถ้าใคร เล่นทีมตามผมเนี่ยบอกเลย PVP ก็โหดนะผมฟาร์มด่านก็โหดนะได้หมดเลยนะยังไงก็ได้นะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่ลองฟาร์มกันต่อนะก็คืออันนี้ก็คือถ้าเราพอเล่นไปถึงระยะหนึ่งเนี่ย ด่านมันจะตันเว้ยพอด่านมันตันเนี่ยเราจะไม่สามารถไปต่อได้ก็คือเราต้องเอาเลเวลให้เยอะใช่ไหม ก็คือใช้เทคนิคในการกวาดล้างด่านเดิมอ่ะซ้ำๆอ่ะครับทำให้เราแบบ เลเวลขึ้นไวก็คือกวาดล้างด่านเดิมซ้ำๆโอเคครับบทที่20 complete เรียบร้อยละอ่ะรับของกันต่อนะผมเทคนิคก็จะประมาณนี้นะก็คือจะใช้ด่านไอ ตัวบอสกับรองบอสอ่ะเอากดแล้วกวาดล้างเอานะผม โอเคผมบทที่21เสร็จสิ้นนะผมรับของกันเลยปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแล้วก็อีกอันหนึ่งปั๊บ โอเคผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP 1 นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแล้วจะมาลงให้รับชมกันต่อใน EP ที่ 2 ครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ